ครับผมตอนนี้ก็ตัดได้ มาสักพักหนึ่งครับผมเครื่องมันร้อนก็เลยพากันพักผ่อนก่อนครับผม พากันพากันพักผ่อนสักครู่หนึ่งครับผม แต่ก็มีสปอนเซอร์ สนับสนุนครับทุกครั้งครับผม นี่ครับแกจะเอาพวกโค้กพวก อะไร เอ็ม ร้อย แล้วก็มีพวกสปอนเซอร์แต่ อยู่ฝั่งนู้นด้วยครับผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอามารวมกันครับผม ถ้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือ พูดผิดพูดถูกครับผม รู้สึกตื่นเต้นครับผม <laughs> ดูครับนี่คือ อันนี้คือพนักงานตัดอีกคนหนึ่งครับผม ตอนนี้ กำลังนั่งดูดยาดมอยู่ครับ
เป็นลมเลย
ทุกวันนี้ฮิตมากเลยครับยาดมนี้ คนในหมู่บ้านนี้พากัน ซื้อมาดมตั้งหลายคนครับผม ครับถึงยังไงก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ครับผมที่ ได้สนับสนุนมาทุกครั้งครับผมสปอนเซอร์ของเราก็ไม่ใช่ใครก็คือคุณพี่สองเมืองครับผม คุณพี่สองเมือง บุญมาครับผมได้สนับสนุนพวกน้ำดื่ม หลายชนิดครับผม อาจจะอธิบายไม่ถูกครับ ก็คือมันมีหลายอย่างครับมีทั้งโค้ก พวก เอ็ม ร้อย พวกสปอนเซอร์พวกอะไรนี่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับผม นี่ก็คือ แก้วเอามาดื่มครับผม กำลังรอ ทีมงานอีกสองคนจะมาช่วย มัด ไอ้ที่เขาปลูกต้นไม้มันมองไม่เห็นครับผมเพราะว่ามันรกรุงรังครับผม ก็เลยต้อง ให้พวก ทีมงานอีกสองคนมาช่วยเดินเอาพวกยางมัดครับผม พวกถุงอะไรมัดให้เห็นครับผมจะได้มองไปเห็น ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะตัดโดนต้นไม้เขาครับผม วันนี้มัวแต่พากัน ตัดทำความสะอาดครับเลยยังไม่มีเวลาเดินเก็บ เดินเก็บพวกขยะครับผมนี่ขยะมันก็มี ขยะตรงสนามบอลครับผมสนามบอลเล่ครับผม สนามบอลเล่บอลครับผม เดี๋ยวตัดฝั่งนู้นเสร็จก่อนก็จะเดินเก็บทำความสะอาดครับผม